สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มชุดยูนิคอร์นมาสคอตมาดูกันว่าจะหมดกี่เพชรนะครับ โดยส่วนตัวชุดมันก็ดูแบบอลังการเกินไปนะบางทีอะ ฟันก็ทองรองเท้าก็ทองนะครับ แถมปีก แถมยังมีปีกข้างหลังอีก โอ้โห สุดเกิน ชุด ชุดมันแบบไม่น่าเอาเข้ามา <laughs> แต่แต่เขาก็เอาเข้ามา โอเค แล้วก็ไปสุ่มเพื่อเก็บสะสมเป็นคอลเลกชันกันนะครับ เราจะเอากล่องนี้ออก เอากล่องออกกับ อาหารหมาแล้วกัน ได้บ่อยเหลือเกินอาหารหมา ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเก้าเพชรเราจะได้เลยไหม จัดไปเลยครับเก้าเพชร เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่มีอะไรให้น่าเฮ้ยเลย ไม่น่าเฮ้ยหรอก ขนาดนี้ก็ เก้าเพชรหมดไปแล้วยังไม่ได้ครับ ต่อไปสิบเก้าเพชรต้องมาแหละ ถ้ามานี่คือว่าจบเลยนะ เราไม่เอาต่อเลยนะ คาตานะเหรอ โอ้โห ไม่ใช่คาตานะ อืม ต่อไปครับ สี่สิบเก้าเพชร ขอชุด ขอชุดได้ไหม โอ้โห อย่าบอกนะว่าเราต้องเหมาเนี่ย ครั้งต่อไปครับ เก้าสิบเก้าเพชร อย่าบอกนะว่าต้องเหมา โอ้โห ซุปเปอร์เกลือ ต่อไปก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ มาแล้วก็ไป มาแล้วทิ้งเถอะ โอ้ อะไรกันครับเนี่ย อย่านะ ว่าเลย สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเหมานะ ต่อไป สามเก้าเก้า ครับ ยังไงก็ต้องเหมาแล้วแหละ อืม เปิดใช้สวมใส่มันไปเลยทั้งหมด ต่อไปก็เหลือคาตานะเดียวเราก็เอาไปเลยครับ สรุปแล้ว หมด หมดตู้ เดี๋ยวเราเอาคาตานะออกมาถือด้วย นี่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 คาตานะเช เราไปลองเล่นในโหมด สี่ วี สี่ กันนะครับ ไป ไป ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
พี่รู้ป่ะเนี่ยผมใช้แอปเปลี่ยนเสียงอยู่
ฮะ
จริงๆนี่ไม่ใช่เสียงผมด้วยผมใช้แอปเปลี่ยนเสียงอยู่
ใช้ทำไมอ่ะ
อยากใช้ ก็เลยใช้
มาดูเกมเกมนี้ใครจะได้ศูนย์คิว
มันจำที่ต้องไปโรงเรียนหนึ่ง หนึ่ง
เอ้า เป็นไปนะเปิดสีเปิดสีด้วย
เดินเดินฟัน
First blood.
เอาสอง
โอ้โห โดนเฮียแกรัดอีกแล้ว เป็นไงเดี๋ยวละ ขอเหอะ ยา ยานะพี่
Triple kill.
เก็บสามครับเกมนี้ <laughs> ขอสาม
โคตรฟุกอะ
ขอสามแล้วกันไม่อยากได้ศูนย์คิว
ผมไม่ได้ท้ายตาราง
Need equipment.
ว่าผมล่าโหดละ แต่อยู่ในหมวดคิตตี้
ใคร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  damage น้อยสุดอ่าหน้าขาวนะ
ได้ได้ ตอนนี้พี่แน่นอนอ่ะหน้าขาวลงช่องด้วย
เยี่ยมเลย
หน้าขาวลงช่องด้วย <laughs> ถามเจคอบยัง
เยี่ยมเลย
อ่ะ เบอร์สองเตรียมหน้าขาวเลย
เบอร์สอง
หนึ่ง เอาสอง
First blood.
เอาสาม
Triple kill.
เบอร์สาม เฮ้ยตอนนี้เขาไปโดนอะไรมาวะเนี่ย พี่ไปกินอะไรมาเนี่ย
อ่ะ
พี่กินอะไรมาเนี่ย
พี่เพิ่งกินยามาเมื่อกี้เขย่าขวดด้วย
เอ๊ะ
ว่าอยู่มันเล่นไม่ออกลืมกินยานี่เอง
อืม เผลอเขย่าขวดชาติเลยเล่นไม่ออก
ใช่
มาละ สาระล้วน
ดูกันว่าใครจะได้ส่วนคิว
ๆ ดาเมจสองร้อยยี่สิบหก
อยู่ข้างหน้าตัวหนึ่ง
เรียบร้อยพี่เฮียนไม่ได้คิวหรอก
Skill cooldown อยู่
โอ้ย
First blood. Double kill.
มองไม่เห็นในตัวนี้เมื่อกี้อะ วันนี้ทำไงครับ
<laughs>
Thanks.
นั่งสารคนจะได้คิวหาย
โอ้กดได้คิวเลยเกมเนี้ย
เฮ้ยพี่เปียรักผม
ได้คิว
ขอเหอะพี่เจคอบ มาเด้
เอ้ยมีคนได้สองคิวแล้วว่ะ
หกคิวไม่ไกลเกินเอื้อม
มีมีคนมีคนถึงก็ปิดไม้ตั้งใจเล่นน่ะ
ใครไม่รู้
ไม่ไม่ ไม่ไม่ มันมันแหลกอ่ะ
ร่องแรกอีกแล้ว
ก็ต้องนะคะ
หน้าขาวไม่รู้
ร้อนไม่ถึง
หน้าขาววะเนี่ยโหได้ทำลงช่องเลย
จีจ้าต้องนะคะ
ผมต้องผมต้องเอ็มอ่ะผมไม่ท้ายสลับแน่ พี่เบอร์สองแล้วไง
Skill cooldown อยู่
เราเรายังหวังเอ็มอยู่ใช่ไหม
Skill cooldown อยู่
เจขอบระวังนะเพื่อน
จ้าแล้ว แม่
ตัวนี้ของพี่ ตัวนี้ของพี่
ไม่มีทาง
Double kill.
ใครทำอะไรลงไป
ใครอ่ะ ใครใครหน้าขาวอ่ะ
เปลี่ยนหน้าขาวเรียบร้อย
จีจ้า
<laughs> ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่โน้ตด้วยนะครับ ขอบคุณครับ